พูดอะไรคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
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 วินนี่ครับ
สตางค์ครับผม
วันนี้มาร่วมงานแพรวค่ะเป็นยังไงบ้างคะของเราเป็นครั้งที่
ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
มาพร้อมฝนเลยวันนี้
ใช่ครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลย
เป็นยังไงเตรียมอะไรมาบ้างคะสำหรับ Praew
ครับวันนี้ก็มีโชว์พิเศษเล็กน้อยครับผมเดี๋ยวร้องเพลงให้ทุกคนฟังนิดนึง
ครับผม
ครับ ก็แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยไปวาดกระเป๋าครับ ใช
ใช่ครับใช่
่
ว่ากระเป๋าแล้วก็ว่ากระเป๋าลงในเหมือนเป็นกระเป๋าผ้าเป็นกล่องเหมือนคล้ายๆกับใส่ดินสอ
กระเป๋าผ้า ใช่ครับ
ก็เล็กๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแฟนๆ
ใช่ครับ
ครับ
นี้ทำบุญร่วมกับเรา
ใช่ครับ
แต่วันนี้มาเจอครั้งนี้มาเจอเลยเจอแฟนๆเลย
ครับผม
ค่ะ
อยากเจอครับอยากเจอ
อยากเจอ
<laughs> ใช่
อันนี้คือ
อยากเจอ
นี่คืออะไรอยู่คือกลัว spoil ว่าจะมีโชว์อะไรใช่ไหม
ไม่สำรวมสำรวมเพราะว่าชุดมันดูสำรวม
อ๋อนึกว่ามีสำรวม
ก็ต้องทำตัวสำรวม
กันอยู่
โอเค
สัมภาษณ์รวม
สัมภาษณ์รวม
<laughs> ครับ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยแล้วกันค่ะมาทำบุญกับเรา กับแพรว
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนแฟนๆนะครับมาร่วมกันทำบุญเราจะนำเงินทั้งหมดนะครับไปบริจาคกับ คนที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะโอเค
ครับผมหรือว่าคนที่เดือดร้อนเนาะก็มาร่วมทำบุญกันครับ ก็ถือว่าได้ทำสิ่งดีๆร่วมกัน
อ่ะ
ของเราเลยสองคน
ซีรีส์
ครับ
That Summer
ครับผมก็
เลิกกับแมท
<laughs>
ยังไงเดี๋ยวมี
เอา
อีกไม่ถึง
EP หนึ่ง
ง่ายๆเอาง่ายๆตอนปล่อย
ครับผม
trailer ไปนี่คือฮาเรื่องนี้มาก
โอ้ยขอบคุณครับ
อืมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับดีใจก็คือความจริงถ่ายซีรีส์มาประมาณ3 เดือนครับแล้วก็แบบได้เห็นผลลัพธ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เห็น teaser เนาะมันก็อิ่มอกอิ่มใจครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เห็นซีรีส์ตัวเต็มนะถึงแม้จะเป็นแค่ teaser แต่ว่ารู้สึกว่า
หายเหนื่อยแล้ว
ภาพสวยครับใช่หายเหนื่อยแล้วก็เหมือนที่เราตั้งใจมามันแบบมันเห็นเป็นผลงานตรงนี้แล้วครับก็ดีใจก็ความจริงอีกแค่แป๊บเดียวเนาะก็ใกล้จะ on แล้วครับผมอีกไม่ถึง2 อาทิตย์แล้วครับ
ใช่แล้วเราจะมี first EP ด้วย
ใช่ครับผม งาน That Summer The First Sunshine นะครับผมก็จะจัดวันที่ 19 ครับ เป็นการร่วมดู EP 1 ด้วยกันครับผมที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนครับผมก็เปิดขายบัตรแล้วครับ ตอนนี้ใครยังไม่มีก็ไปสามารถจับจองได้นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าจริงๆอย่างที่สตางค์บอกเลยเรื่องนี้มีแต่คนบอกว่าคือแค่เห็น teaser คือสีภาพมันสวยแบบสวยมาก
ใช่ครับ ใช่ใช่
เราเป็นยังไงพอมันเราเห็นแล้วแบบมันได้แบบอย่างที่เราจินตนาการไว้ไหม
เอาจริงมันสวยกว่าที่คิดไว้นะ เพราะว่ามันด้วยการตัดต่อแล้วก็การเกลี่ยสีอะไรครับเป็นกระบวนการภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกว่า มันทำให้ภาพสวยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะใช่ครับ
ได้ดู EP หนึ่งก่อนยังคะ
ยังเลยครับ
ยังครับยัง
เดี๋ยวรอดู
ใช่ ผมมามีได้ดูแค่เบรกหนึ่งเพราะว่าต้องเช็คเรื่องงานอะไรนิดนิดหน่อยครับใช่แต่ว่ายังไม่ได้ดูตัวเต็มถ้าเราไปดูตัวเต็มก็เราไปดูพร้อมทุกคนที่โรงเหมือนกันครับ
เจอกัน เราย่อยเรื่องนี้หน่อยนะว่าเรื่อ นี่มันเกี่ยวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสองคนนิดนึง
คือเรื่องเนี้ยครับมันจะดำเนินเรื่องโดยตัวละครที่ชื่อลาวาซึ่งก็คือผมเนี่ยแหละลาวาเขาจะเป็นคนที่ bad bad หน่อยเป็นเด็กที่ค่อนข้างดื้อแล้วก็ไม่ค่อยฟังที่บ้านแบบว่าใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะไรเงี้ยครับแล้วมาวันหนึ่งอ่ะ เขาไปสร้างเรื่องมาแล้วทำให้แม่แบบทนไม่ไหวละทนไม่ไหวกับลาวาแล้วเลยจะส่งลาวาไปดัดนิสัยกับที่เกาะกับ
อ่าก็เรียกว่าโป
ที่เกาะกับนาเพงใช่แล้วก็วันหนึ่งเราก็ได้เจอคนคนหนึ่งพัดมา แล้วก็มานอนอยู่ตรงชายหาด
คนคนหนึ่งก็คือที่ถ่ายลงไป
เจ้าชายดาวิน
ครับผมใช่
ค่ะอ่ะสตางค์ของเราล่ะคะ
ก็ ในช่วงที่เขานั่งอยู่แล้วกันคือเจ้าชายดาวินตอนนั้นก็มาเที่ยวประเทศไทยพอดีครับผมแต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาอ่ะต้องมานอนสลบเกยตื้นอยู่ใช่แต่ว่าเหตุการณ์นั้นจะคืออะไรต้องเดี๋ยวต้องไปติดตามครับแล้วก็ พอฟื้นขึ้นมาใช่ครับก็ความจำเสื่อม
อืม
ใช่ครับแล้วก็ ถูกรับเลี้ยงดูโดยน้าเพลงแล้วก็ลาวาครับผมก็เลยทำให้เกิดแบบว่าคอนฟ lict ขึ้นเยอะแยะมากมายเพราะว่าด้วยความเจ้าชายดาวินนะครับคือความเป็นเจ้าชายคือปกติชีวิตเขาแบบมีแบบชี้นิ้วสั่งนะอะไรอย่างงี้ใช่ คนอื่นต้องคอยแบบว่าปฏิบัติเราอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอเรามาอยู่ในร่างเวฟครับใช่ทุกคนก็ชี้นิ้วสั่งเราใช่มันก็จะกลับกันกลายเป็นเจ้าชายดาวิน
ก็จะมีคอนฟ lict เกิดขึ้น
ก็ไม่พอใจลาวาก็ไม่พอใจว่าทำไมเจ้าชายดาวินไม่ช่วยทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เฮ้ยมันมีความแฟนตาซีมันมีความแบบน่ารักมุ้งมิ้ง
ค่ะค่ะ
ใช่ครับ
มากเลยนะเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ
มันครบรสอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม
น่าจะเป็นเรื่องที่แบบด้วยตอนเนี้ยแฟนๆน่าจะอยากรอดูมากเลยเรื่องนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับความจริง teaser ปล่อยไป ได้ไม่กี่วันประมาณ400,000วิวแล้วครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับเนาะแบบดีใจมันเกินคาดเรามากๆครับ
ในของ EP 1เนี่ยเรามองว่ามันจะมีความอะไรยังไงให้แฟนๆได้รอเจอวันนั้นบ้าง
โอ้โหมันมีแบบมันมีอะไรบางอย่างอันนี้มันอลั
หลายๆคนต้องรอแรกนะ
มีพลังงานบางอย่าง
งการอ่ะ
เออ
ก็
บอกได้เลยว่าดูในโรงนี่อลังการเลยอะ
เขินเลยตั้งแต่ EP แรกเลย
เขินนะครับ
เขินเลยครับ
เขินเลยเจอกันเลย
ผมเนี่ยเขิน
พูดฮอปก่อนเลยไหมฮอปรอเลยได้ไหม
โอ้โหตกใจครับ
มันมากกว่าฮอปอีกพี่
ฮอปน่าจะไม่พอครับ
เออตกใจ
ครับผม
อยู่ชายทะเลนี่คือต้องเห็น
มากกว่าฮอปอีก
ใช่ครับเดี๋ยวรอดูอะผมว่าไม่มีใครเดาถูกครับไม่มีใครใช่
จริงปะ
เพราะไม่มีใครเดาถูกเพราะว่าไม่น่าจะมีใครเคยทำ
<laughs> จริงก็อาจจะ
แต่ลาวาทำ
แสดงว่ามันต้องมีความคือตั้งแต่ EP แรก
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆมันน่าติดตามทุก
ใช่ครับ
EP แหละเพราะว่าแต่ละ EP ก็จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
แล้วต้องมาต้องจับจอง
อ่า
ครับ
เชิญแฟนเชิญแฟนมา
ชวนให้แฟนมา
จับจอง
ได้ครับผมก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมก็วันที่ 19 กันยายนนี้นะครับก็มีงาน That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาด The First Sunshine นะครับผมก็จัดที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยสยามพารากอนนะครับผมสามารถซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ครับตอนนี้ก็เปิดขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะพี่ขอย้อนไปเวทีใหญ่เป็น guest เจมีไนน์โฟร์ทคอนเสิร์ต
ครับ
เราก็สร้าง moment ส ช็อตเด็ดนะ
ครับผมช็อตเด็ดที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนกันครับ
เออยังไง นาทีนั้นเป็นไงย้อน moment นั้นหน่อยได้ไหม
อ่ะผมพูดวันแรกแล้วกันวันแรกก็คือปกติอ่ะคือความจริงอะครับตามบทอะมันจะต้องเป็น วินนี่ตัวละครวินไปขอโทษกันครับก็คือโฟร์โอเคกันให้อภัยที่ซ้อมมาเป็นสิบสิบรอบเป็นอย่างนั้นครับไปวันจริงโฟร์ก็อยู่ๆก็ไม่ให้อภัย มันก็เลยเกิดความตกใจกันขึ้นครับแล้วก็มีหอมกงหอมแก้มอะไรถ้าซึ่งผมก็รู้สึกว่าเพื่อนผมปกติเขาอยู่แบบมันหน้าต่อคนหน้าคนเขาไม่ทำแน่นอนอยู่แล้วใช่แล้วก็แบบเราผมก็แบบจะหันไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิดว่าแบบยังไงเขาก็ไม่ได้เข้ามาโอ้โหแต่พอมันเกิดขึ้นจริงก็ตกใจเหมือนกันนะครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ไม่ได้ตั้งตัว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทั้งโลกอ่ะ
คือจังหวะนั้นมันก็
ครับ มันงงอ่ะผมว่างง
แฟนๆทุกคนเผื่อเขาอยากเห็นอะไรใหม่ๆเผื่อเขาคาดหวังเราก็เสิร์ฟให้
อ๋อเออ ครับ
ช่วงนี้เขาเน้นเซอร์ไพรส์ช่วงนี้เขาเน้นเซอร์ไพรส์
ครับผม
เซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนนี้คืออะไรสุขุมอยู่
ครับ
อ่ะแล้ววันที่สอง
วันที่สอง
วันที่สองก็ เหมือนวันแรกแหละครับแค่เราแค่ต้อง
ใช่
ทำไงให้ไม่ซ้ำ
ทำทุกรอบไม่ใช่เราแค่ต้องทำทุกรอบให้มันเท่ากันหมายถึง
แต่ผมก็คุยกับเขาแล้วแบบเอ้ยวันแรกเราเซอร์ไพรส์มากเลยนะวันสองเราเราตามบทไหมเราตามบท
ว่า ไม่เดี๋ยวเผื่อใครไม่ได้มาวันแรกเขาจะน้อยใจ
เออ เออ เราเต็มที่เลยผมเซอร์ไพรส์หนักกว่าเดิมอีกครับ
ต้องให้มันเท่ากัน
ครับแต่ก็ดีครับก็รู้สึกว่าได้ขึ้นเวทีกับเพื่อนๆแฟนผมเป็นทางนักเรียนอีกรอบหนึ่งก็ดีใจครับผมเพราะว่าบรรยากาศนี้มันก็หายไปเนาะแบบปี2ปีแล้วอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าได้มาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งก็ happy ครับแล้วก็ทุกคนก็เหมือนแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับ
วันนี้จะมีเสิร์ฟไหมคะพี่เริ่มหิวละ
อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูครับ
อืม วันนี้มาแบบสำรวมมาแบบสำรวม
สำรวม
อืมอ่ะก็ล่าสุดเพิ่งออกงานกับลูกด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่า
เราเลี้ยงลูกกันยังไงบ้างคะเนี่ย
เพราะ ลูกเหรอครับ เลี้ยงลูกกันยังไงครับ
โอ้ดูเหงื่อ
<laughs> เออใช่เลย
ซกเลยผม
อ่าเอาทิชชู่ก่อนทิชชู่ก่อน เลี้ยงลูกกันยังไงใช่ไหมครับเลี้ยงระหว่างที่เขาไปซับหน้าซับตานะครับก็ความจริงสำรวยครับเลี้ยงง่ายครับผมใช่แต่ว่าก็แค่จะช้ากว่าคนอื่นหน่อยแค่นั้นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วน่ารักครับผม
แต่ลูกเราสร้าง moment เยอะอยู่เหมือนกันนะความสำรวยเนี่ย
ใช่ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ดีใจอ่ะที่เหมือนเราคิด character มาแล้วตอนนั้นเราก็คิดด้วยแบบความเป็นของคู่เราแต่ว่าข้อดีคือไม่มีใครที่เป็นแบบนี้เลยครับซึ่งดีนะอย่าเป็นเลยนะช้ามากเลย
เราลุ้นบ้างไหมเวลาลูกเราจะทำอะไรสักทีนึงเราลุ้นบ้างไหม
โอ้ลุ้นมากครับใช่แล้วก็แต่ดีนะครับที่หลังๆมามีการปรับเปลี่ยนนิดนึงมีเอารถเข็นมาใช่ไม่งั้นอีเวนต์ไม่ได้เริ่มครับ
แต่ลูกเราจะ speed เท่านี้ตลอดนะ
อะไรนะครับ
โตขึ้นก็จะไม่ speed มาก
ไม่ครับเพราะว่าเป็นสัญชาตญาณของเขาได้แค่นี้ครับ
ใช่
เป็นไงคะความภูมิใจกับลูกเราไหมคะ
ภูมิใจครับที่แบบว่ามีคนรักเยอะแล้วดีใจกับสำรวยเหมือนแบบว่าเหมือนคลอดออกมาจากเราสองคน
ใช่ครับ ครับ
แต่ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคนพูดถึงตลอดเวลาเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะฝาก อ่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราและครอบครัวเราค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตาม WINNYSATANG ได้นะครับผมเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็
ครับ
มาเจอน้องสำรวยด้วยก็
ครับ ใช่ครับผมลูกๆของพวกเราครับก็น่ารักแน่นอนแล้วก็อาจจะเชื่องช้าหน่อยแต่ว่าความน่ารักนี่
เต็มร้อย
ครับผมก็ฝากด้วยครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์ด้วยกันครับผม That Summer ผมจะเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมก็เดี๋ยวออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ 19 กันยายนนะครับผมทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube GMMTV Official ครับ
ดูพร้อมกัน
อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ
ที่รอดูเลย
Welcome to Star Society.